เฟรมขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะเอาล่ะ เอาล่ะ ขอเชิญตัวแทนของคุณมาเป่ายิงฉุบกันค่ะ
เอ่อ ต้องบอกว่าปกติ ถ้าทำอย่างนี้ผมผมไม่เคยใช้ดาบนะ
เออ เออทำไมทำไมคะเฟรมคะ
ผม ผมปกติผมฟันโดยไม่ใช้ดาบ
ว้า
คืออะไรวะ แล้วฟันยังไงวะ
ไม่ไม่มีอะไร
ฟันยังไงวะข้องใจ
ไม่มีปล่อยผ่านปล่อย
เฟรมเฟรม
เฟรม
ผ่าน
เราเราก็ไม่ได้ฟัน
เฟรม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 สอบมาขนาดนี้
อ่าโอเคโอเค
แล้วเฟรมฟันด้วยอะไรคะ
ก็ฟันด้วยมีด
อ้าวแม่เอาสะวืดกันเลยทีเดียวอ้าวพร้อม
อ่า
แฟนของเราเป่ายิงฉุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบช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 นะเป็นหนุ่มโซ่ได้เลือกค่ะ
โซสนใจมาสั้นกับพี่ไหม
เลือกเลือกเลยเลือกเลย
เฮ้ยพี่
เออ มองมองอันสั้นๆใหญ่เลยโซ่
เลือกเลยครับเลือก
เออไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะลูกเอาอันยาวๆ มา
น้องยังต้องเจริญเติบโตอีกเยอะ
พร้อม
น้องยังยาวได้อีก
จับพร้อมกัน อย่าเพิ่งดึงนะคะ
เดี๋ยวนะ
จับพร้อมกันก่อน
เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหมฮะค่า
เอ๊ะ อะไรอะไรเฟรมเคลียร์
ชักดาบ
เออเกินมาขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยอย่าโหดิโอ้
ผมเลือกหน่อยแล้วกัน
อ่ะต่อต่อ
มา
เฟรม
พร้อมไหม
ในบนเรือเนี้ยมีคอหาดนะ
เออ
ไปคุยได้
โอเคปล่อยมัน
เว้ยกลับมาที่ดาบกันไหมพ่อ นี่ลงดาบไปไกลแล้ว
เตรียมมาเล่นเลยเนี่ย
พร้อมแล้วจับดาบค่ะห้าสี่สามชักดาบปิ้งออกมาเป็น
เกลียดดาบ
โอ๊ย
เกลียดดาบอ่ะ
คนชนะในรอบนี้ได้แก่หนุ่มโซ่ค่ะ
คืออะไร
เฟรมเฟรม
แกะคืออะไร
เฟรม
เออ
เออ
เอาเหรอ
เฟรมคนเขามีของดีเขาไม่พูดกันหรอก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่พูดกันหรอกเขาไม่พูดกันหรอก
เขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเขาบอกว่าไอ้กติกาอันเนี้ยเราไม่ได้บอกว่าใครเป่าชนะ
อืม
เราบอกว่าใครยาวกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เอาออกมาวัดอีกทีค่ะ
อันนี้ผมแพ้แล้วครับ
พร้อมแล้วห้าสี่สามปิ้งวัดค่ะ
อ้าว แล้วแล้วใครยาวกันนะ
เฟรมชนะค่ะ
เห็นไหมครับ พี่ชา
เออ
คุณพูดอะไรเมื่อกี้
เอาโซ่ ผมอยู่กับพี่ก็ได้
เฟรม
ไม่มีของดีเขาไม่พูดกันหรอก
เฟรม ยาวก็ไม่บอก
ยาวได้อีก
ยาวก็ไม่บอก
ไม่มีของดีเขาไม่พูดกันหรอก
เออค่ะตอน
มานี่
เขาไม่พูดกันหรอก
นี้จะเป็นการดวลกันของผู้ชนะนะ เมื่อสักครู่ใครชนะบ้างนะคะ หนุ่มต้นกับใครเอ่ย โอเค ตอนนี้เป็นการดวลกันระหว่างโจรทั้งสามโจรสลัดของเรานะคะ
เอาพร้อมกันเลยเหรอฮะ
ต้นเฟรมเต๋าค่ะมา
อ่ะ
อ๋อ